มาพี่น้อง ทีมงานคุณภาพ หิวข้าวนี่ไม่ผ่าน
ไฟปานหนังเนาะ นั่นนะหนังราศีเนี่ยจังแม่ต้องบอก
งามเยอะ
ไฟแดงสีมัน
อ่านเรียบร้อย
ต้องไฟหน้าจอหรือทั้ง สายอะไรในจอ ว่าเบิ่งเดชาเลยว่ามื้อนั้น เดชาฉายหนังกูถึงบอกหนังหน้า เห็นก็บ้านขอบคุณ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำพยาบาล
มาเดี๋ยวมายืนก่อน มาหอยหน่อยนะ
แม่กินพี่น้อง พี่หมู มาแต่เว้นหลายมาหากินข้าวนะ
เอาไหม เอาไหมลูกนะ นี่มันจะมาเออเดี๋ยวขอกินที่ไทยไม่เดี๋ยวยืนไม่มีละ ยืนอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
พัฒนาหลายคนไป อยู่วิกขวางบ่บ่บ่ดูแลกันนี่
ทางข้างเอฟซีนะครับ
มันเป็นอะไรกันเอาลงผลมาก
สา ถามมาอยู่ไอ้กินข้าวไปบ้านแล้ว
ครับสำหรับคณะกรรมการด้านต่างๆถ้ายังบ่ทันเลยลงตัวก็ขอได้กรุณามาบอก กองอำนวยการนะครับ ผู้ประสานงานร่วมกับ พี่น้องรักษาความ
นั่นเห็นแล้ว
สงบและรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน นะครับ ก็ขอได้กรุณา นะครับ ให้รายละเอียดเกี่ยวกับ ทางคณะกรรมการเด้อนะครับ บ่แม่นว่า พ้อปัญหาแล้วจังคอยมาเว้าที่หลัง นะครับ ก็เลยอยากให้ ผู้เป็นกรรมการ จุดต่างๆนะครับ ว่า พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้วไป นะครับ หรือว่าขาดตกบกพร่องในส่วนตรงไหน ก็ขอให้รายงานเด้อผู้
บ่เห็นรถอันหมู่อั่น
ผู้เป็นผู้ตรวจนะครับ
ขาย ขายอิหยังมื้อนี้เนาะ
เทียบแล้วก็คือนายหารเวรผู้ตรวจนั่นล่ะนะครับตรวจจุดต่าง
เขาเก็บ
ผมบ่ฮู้เด้อ
ๆนะครับ เพื่ออย่างว่าที่
หมู่หาบขายนำงาน
เพื่อให้เกิดไปให้เกิดเป็นความดูดีแล้วก็ บ่ได้ ลังแงลังงอน นะครับ บ่ได้ให้ความสำคัญกับชุมชนค่ะในข้าวต่อไป เขาก็สิได้ฮู้จัก นะครับว่า ผู้ได้รับมอบหมายนั้น เพิ่นบ่สบายหรือจังได นะครับ ก็อยากฮู้ในจุดตรงนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็เลยฝากไปถึงจุดต่างๆส่วน ผู้ตอนเปิดงานเด้อนะครับ <laughs> คุณพ่อนุจันทร์เพิ่นก็เป็นผู้ที่มีความสันทัดในเรื่องนี้พอสมควรล่ะ นะครับ จุดผู้เปิดงานก็เป็นผู้สีนั่นล่ะนะครับ พร้อมกับเสียงดังน้ำแน่ นะครับอย่าตกอกตกใจเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็ขอให้เข้าใจว่าการเปิดงาน ก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปเลยตอนนี้นะครับตั้งแต่กี่ตะกอนสมัยโบราณกับบ่มี นะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปผู้ข้าขอเปิดงานเสด็จตะกอนบ่ได้จุดพลุนะครับ เออก็ก็เลยว่า อดีต กับปัจจุบันต่างกันเนาะพี่น้องเนาะเออ ก็คือจังคำพังเพยที่ผู้ขาว่าไว้นั่นล่ะ ปัดฮอดไม่ดีขวนปัดบานสะกอน นะครับ เพราะนั่นก็ฝากไว้เด้อนะครับฝากไว้นะครับ ให้เป็นจุดร่วมจุดหลอมนะครับจุดความสามัคคี ร่วมกันเพื่อที่จะหลอมรวม ให้งานของพวกเราเดินหน้าไป ด้วยความเรียบร้อยนะครับ หลวงปู่หวังเพิ่นมาบอกกับสิบวายุนี่บางหัน
เจ้าเอาอยู่บ่เขา
เพิ่นบอกว่า ขัดฝนบ่ตกจ้างหนังให้ผู้ดำเด้อเพิ่นว่าว่า เออครับบ่เป็นหยังนะครับเออย่อมได้นะครับย่อมได้ เออ เพราะว่าผู้ดำเพิ่นมากหนังนะครับ ที่หาเดือนขึ้นหลังนั่นก่อนเดือนห้าเดือนหกนะครับ มีหนังสู่มือสู่มือลังมือสามจอ นะครับ ผู้มาบนบานไว้เพิ่นก็ไม่แก้บน นะครับผู้ดำเฮา นะครับผู้พักดึง
อยู่บ้านนี่หยัง
อยู่อั่น
ขยะ
พ่อใหญ่คำผาน
บ้าน หนองตะโฮม
โอ้ยปีผ่านมา
มาพ้อเอฟ ซีพี่น้อง
อุ้ย
พี่น้อง
เดี๋ยวเว้ากันข้างล่าง
กินข้าวแลงมาพ้อเอฟซี
บังเอิญคนกับเบิ้งถึงจะมารับจนว่าฟ้า
แต่ก่อนนี่ลูกชายด้วยเป็นหมออยู่หัน
แจ้งจังปางตะเวนคืน
บ้านหนองตะโฮมอ่ะ
ว่า
บัดด้วยออกไปข้างนอกถนนอีก
ไปอยู่อนามัยหนองตะโฮมแหม
เออซื้อว่าจังไหน
โอ้ ยเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้อง
แล้วไปเป็น อันไปเป็นหมออยู่
เทขยะสะเต็มข้าง
เป็นสาธารณสุขแหม
เออเออ
ถนน
ซื้อปอบ
เออ
นะครับ
ไปนอนน้ำเล่าดูอยู่อยู่วัดอยู่อันข้างกันกับเมมแหม
ประเทศการเขตพี่น้องผู้เป็น กรรมการชุมชนเข้มแข็ง
เออเออเออ
บ้านพักอยู่หัน
เอามาปรับเด้
เออเออแมน
นะครับเอามาปรับ
โอ้ยบ้านหนองตะโฮมติ
แมน
โอ้ยไปดูจนว่า
ถ้าท่านก็เสียค่าปรับก็คือ
แล้วไปอยู่หันปีหนึ่ง
ถ้าไปฟังล่ำน้ำข่อยนะ
ให้ทำความสะอาด
มือไหน
เด้อ สิบแปดมกรา
นะครับ
หมอลำคณะใด
นี่ล่ะ
เว้าง่ายๆก็คือเอาปัจจัยที่ปรับ
วินา
เออต้นปี
ท่านไป
ใกล้
หน้า
จ้างผู้คนมาเฮ็ด
จะฮอดแล้วไปแท้
แมน อืม
ทำความสะอาดนั่นละ
ไปแท้ไปแท้
บ่ได้เอาไปใส่
ไม่งับมากนี่
เนี่ยมา
นะครับ
มันจังบ้านตากฝน
มามานำกันหลายคน
ก็ฝากไว้เด้อนะครับพี่
ที่นั่งนี่ดอกครับพ่อ
อืม
น้อง นะครับ
โอ้ยเบิ่งสูมือสูมือมักคัก
ขอบคุณค่ะ
อืม
มักคักมักมักคัก
มัก
แม่มาแต่ไสเนี่ย
มัก บ้านนาใหญ่
บ้านนาใหญ่
มันหน้าน้อยหน้า
สุวรรณภูมิ
อ๋อนาน้อยนา
ใหญ่
หมู่เจ้ากับพานหันล่ะหมู่เจ้าสิมา
ใหญ่ อ๋อค่ะ
ก็คือเฮาเป็นบ่าว
ว่าแต่ถ้าเปิดคืนเป็นเบิ่ง
ไปเว้าเที่ยวสาว
ขอบคุณหลายๆคุณ
เลย
นั่นล่ะ
แม่
นอนหัวว่าหลับบ่นอนมักคัก
นะครับ
อืม
ที่แรกก็เว้า
มักอัน
น้ำเพิ่นดีๆซะก่อน
สาวน้อยมัก
นะครับ
อุ๋งอิง
เออกับเพิ่นเบิ่งแล้วว่าโอ้คือสิบ่คือหรอกว่าซั่น
มักเจ้า เบิ่งเจ้าทุกมือมักอุ้งอิงกับแมนแต่ว่าเปิดได้พ่อเจ้านี่ต้องเบิ่งให้จบ
แต่จังเว้าไปความอื่น
ว่า
ทุกคลิป
นะครับ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งทุกคลิป
มันสิเข้าทำนองว่า
เบิ่งคักอันเดียวที่นี่
หันว่าบ่มีโซเชียล
แล้วแม่อยู่บ้านไหน
น้ำกันมาน้ำกันสิบ
สมเป็นยำยาง
บ้าน
กว่าคน
พี่น้องเอ้ยว่า
น้อยใหญ่นั่นบ่
แมน
ตารางบ่กว้างสมได้ผูกงัว
มาน้ำกันสิบกว่าคน
อืม
เพิ่นว่า
อัน
นะครับก็ฝากไว้
สิถามอายุไอ้คำพันอายุหลายปานใด
นะครับ
ผมน่ะ สี่สิบกว่าหนึ่งเด้
นี่เห็นบ่ว่า
อืม
ว่าเจ้าบ่เฒ่าว่ามันเจ้าสิอายุหลาย
สมใจอ้ายพ่ออย่าฟังเสื้อถ่าหลายวันรอทามาเขาไปหลายมือแขกสิมาเพิ่นว่าเนาะ
ว่าเจ้าบ่ทันอายุว่าเจ้า เถียงกันว่าเราบ่ทันอายุถึงห้าสิบดอกกันดอก
บ่สี่สิบกว่า
ก็คือ
ว่าเราบ่เฒ่าจักเม็ดเลยว่าจั่งซี้
ผู้บ่าวสิไปขอผู้สาว
เบิ่ง
คนเอิ้นแต่
ให้บอกผู้เฒ่า
เบิ่ง
พ่อใหญ่พ่อใหญ่เนาะข้อยก็พ่อใหญ่
ผู้แก่มาเขาไว้
บ่ผู้ใดก็เอิ้นว่าพ่อใหญ่คำผานแหม
นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่สิไป
เออผู้ใดก็เอิ้นว่าจั่งซั้นแต่ว่าที่จริงแล้ว
เว้าไปขอไปอมประมาณนั้นล่ะ
บ่เฒ่าจักหน่อย
เฒ่าบ่
นะครับเป็นคำส่วนตัว
บ่
อยู่เฮ็ดนาเฮ็ดไร่คือกันกับบ้านเฮา
ที่เว้าสู่พี่น้องฟังเนาะ
บ้านหนองตาโฮมที่ครูป๊อบเคยไปอยู่แหม
นี่ล่ะ อืม
อนามัยบ้านนั่น ไปอยู่หั่นไปนอนนำลูกนั่นบ่โดนมันมันค่าฝน
อืมหมายถึงว่า
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง